สวัสดีครับ Doc Ken นะครับ ผมจะพยายามทำนะฮะ คลิปสั้นๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ทุกวันศุกร์นะครับ ไม่ใช่เกี่ยวกับรองเท้านะครับ DocKen Runner ก็มีเกี่ยวกับรายการวิ่งนะฮะจะรีวิวรายการวิ่งนะครับแล้วก็ สุดสัปดาห์นี้มีรายการใหญ่ major รออยู่นะครับก่อนอื่นนะฮะขอขอบพระคุณนะครับสปอนเซอร์นะครับผู้สนับสนุนนะครับ Dever Energy Gel นะฮะขอบพระคุณนะครับคุณเดียนะฮะพี่ติ๊กนะครับ ตัวนี้นะครับผมใช้ตัวใหญ่เนี่ยนะครับผมใช้ เวลาวิ่งยาวคือตอนนี้เนี่ยวิ่งยาวก็คือ30กิโลนะครับวิ่งสั้นก็คือ 15-20 ตอนนี้ผันไปแบบ endurance เลยครับสาย ultra นะครับ บริโภคง่ายนะฮะดูดซึมเร็วนะฮะไม่ระคายกระเพาะนะครับและ Two Toms นะครับอันนี้ Sport Shield นะฮะนะครับเป็นโรลออนนะฮะไว้ทาบริเวณที่เสียดสีนะครับไม่ให้บาดเจ็บนะฮะไม่ให้เกิดแผลพุพองนะครับก็จะมีเป็น Butt Shield นะฮะนะครับตัวนี้นะครับ สำหรับพี่ๆสายไตรนะครับ ไม่ระคายผิวใช้ง่ายและกันน้ำด้วยนะครับ สุดสัปดาห์นี้แล้วนะครับ Bangsaen 42 ขอขอบคุณนะครับคุณแอนนะฮะที่มอบคิงคองตัวนี้ไว้ให้กับทางช่อง Doc Ken นะฮะ ไว้เป็นแรงบันดาลใจให้กับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับนักวิ่งทุกท่านที่ไปวิ่งรายการนี้นะครับคือไม่จำเป็นจะต้องหวังที่จะไป ได้ตรงนี้นะครับมือใหม่ก็คือไปให้ถึงนะครับเข้าเส้นชัยจบไม่เจ็บนะครับวิ่งให้สนุกนะครับจบไม่เจ็บนะฮะ ส่งแรงใจไปเชียร์ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับนักวิ่งนะฮะ BC Running Club นะฮะแล้วก็134นะฮะทีม134พี่พลนะครับขาแรงนะครับ พี่เอนะฮะ แล้วก็นักวิ่ง ทุกท่านนะฮะและ ลืมไม่ได้เลยนะครับโค้ชฮอนด้านะครับสู้ๆนะครับโค้ชนะครับ หวังว่าอากาศจะเป็นใจนะฮะปีนี้นะครับไม่ร้อนไม่อ้าวนะครับแล้วก็ฝนอยู่ห่างๆให้มันแบบสบายๆนะครับใครที่ไปครั้งแรกนะครับก็ขอให้สนุกนะครับ อย่าตื่นเต้นนะครับพยายาม สบายๆคิดซะว่าเราไปวิ่งซ้อมนะฮะไปวิ่งสนุกๆนะฮะไปอินกับบรรยากาศนะครับ ปีนี้ต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะฮะ ปีนี้เนี่ย Bangsaen เนี่ยมีสองครั้งด้วยกัน ที่วิ่งสุดสัปดาห์นี้ก็คือเลื่อนมาจากปี 2021 นะครับ 2021 ผมไม่ได้ลงผมก็ผัดมานะฮะผมผัดมาเพราะว่าช่วงนั้นนี่โควิดนะฮะโควิดนี่พีคมากๆเลยนะครับ ผมตั้งใจไว้แล้วนะครับก็คือผม ใช้สิทธิ์เนี่ยก็คือนักวิ่งเก่าเนี่ยก็คือเลื่อนไปนะฮะ ปลายปีนี้ก็คือของปี 2022 จะงงนิดนึงนะอันนี้คือผมลงเนี่ยนะครับ plan จะลงพฤศจิกายนนี้นะครับปลายปีเนี่ยก็คือปกติแล้วเนี่ย Bangsaen เขาจะวิ่งพฤศจิกานะครับถ้าจำไม่ผิดก็คือประมาณอาทิตย์แรกหรือสัปดาห์ที่2นะครับเพราะว่ารายการถัดไปของผมเนี่ยก็คือในพฤศจิกาเนี่ยคือ ขอนแก่นอันตรานะครับอันตราที่บึงแก่นนครนะครับ ปีที่แล้วปีไม่ใช่ปีที่แล้วดิปีก่อนๆนู้นก็ plan ไว้จะวิ่ง52นะครับก็เกิดอุบัติเหตุไม่ได้วิ่งแต่ปีนี้ plan ไว้ว่าจะ100โล นะครับตอนนี้ผันตัวเองไปสาย endurance นะครับ ก็ต้อง ปรับการวิ่งเล็กน้อยนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ นะครับต้องขอขอบคุณนะฮะ Adidas Thailand นะครับที่ส่งรองเท้าสีใหม่นะฮะตัวนี้เป็น Adios Pro 2 เดี๋ยวไว้ผมจะมารีวิวให้นะครับตอนนี้คืออย่างที่บอกนะขอปรับตัวนิดนึงนะครับเพราะ รองเท้าพวกนี้ Super Shoe พวกนี้จะไปวิ่ง pace ultra ไม่ได้นะครับนะฮะก็ต้องค่อยๆนะครับตอนนี้ได้ไปประมาณ70กิโลละนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้นะฮะแล้วก็มี stick นะฮะจะมารีวิวให้ด้วยนะครับแล้วก็มีรองเท้าอีก4คู่นะฮะนะครับเดี๋ยวจะทยอยลงแต่วันนี้จะมาสั้นๆนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆท่านนะครับที่จะไปวิ่ง Bangsaen 42 ของปี 2021 ที่เลื่อนมานะครับ มีคุณชานนท์นะครับที่จะไป วิ่งด้วยนะฮะในรายการนี้นะครับมาราฟูลมาราธอนแรกนะฮะ โชคดีนะครับขอให้ จบไม่เจ็บนะฮะแล้วก็ เข้าเส้นชัยนะฮะตามเป้าหมายเวลาเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ นักวิ่งทุกๆท่านที่เดินทาง ลงไปที่ Bangsaen ก็เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะฮะทั้งขาไปและขากลับนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะฮะส่วน ขอนแก่นนะครับทีมขอนแก่นก็คือนักวิ่งขอนแก่นเนี่ยนะครับปีที่แล้วเก็บมาได้13ตัวปีนี้นะฮะเราจะ ขยับไหมนะครับไม่ได้กดดันนะฮะ13ตัวปีก่อนนู้นนะฮะปีนี้ดูซิ ว่าจะ ได้มาสักกี่ตัวนะครับก็ขอบพระคุณนะครับวันนี้นะฮะ ที่ ติดตามชมสั้นๆนะครับ Bangsaen 42 ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน